คืออันเนี้ยเมื่อกี้พูดไปแล้วท่านบอกว่ามันเป็นเจตนารมณ์ที่ท่านตั้งไว้
อืม เข้าใจ
ว่าใครที่ตามหาวัดแห่งนี้เจอ
อืม
ถือว่าผู้นั้นเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์แล้วเจ้าเป็นคนดีท่านจะมีวัดนี้ให้สำหรับคนดี
อืม โอ้
เหมือนทำดีแล้วไม่ได้ดีทุกคนก็จะพูดคำนี้แต่ถ้าคุณมาหาวันนี้เจอแสดงว่าคุณเป็นคนดีแล้วคุณเป็นผู้ถูกเลือก
อืม ทีนี้อาจารย์เรนนี่ถ้าเกิดว่ามีแบบว่าญาติธรรมเราอ่ะมาช่วยเก็บกวาดทำความสะอาดตรงเนี้ย
คือการที่ท่านทั้งหลายมีโอกาสได้มาที่เนี่ยแสดงว่าท่านเป็นผู้ถูกเลือกแล้ว
อืม
คุณได้เป็นเจ้าของวัดเรียบร้อย
โอ้เงียบมากเลยเนาะ
ท่านพูดอย่างนี้เลยนะว่าดูแลวัดให้ด้วย
เออ
ดูแลวัดสานต่อจากท่านได้เลยทุกคนเป็นเจ้าของวัดหมดห้ามลักเล็กขโมยน้อยคือคนที่มาเนี่ยคือหนึ่งเป็นคนมีศีลแน่นอนเป็นคนทำความดีแน่นอน
ครับ ครับ
ไม่ลักเล็กขโมยน้อยแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมแน่นอนถึงมาวัดแห่งนี้ได้ค่ะ
อืม
ต้องมักน้อยด้วยนะเพราะวัดแห่งนี้ท่านมาขอทรัพย์ไม่ค่อยได้แต่ท่านจะช่วย
อ๋อ ขออำนาจได้ไหมอำนาจบารมี
ความน่าได้การโดนกลั่นแกล้งได้
อ่า
ชัยชนะเหนือศัตรูได้คดีความชนะได้
อ่า อ่า
ค่ะ
โอเค
สอบแข่งขันเลื่อนขั้นตำแหน่งได้
อ่าโอเคนี้ผมบอกแล้วกันผมเชื่อนะว่าแบบที่เนี่ยเหมือนต้องแบบทำความดีสอบแข่งขันเลื่อนขั้นอันนี้ใช้พลังงานของตัวเองใครมาจะสอบนะอ่าโอเค มาลองทำความสะอาดช่วย
จริงค่ะ
อ่าให้ดูแล้วก็ กลับไปอ่านหนังสือสอบมีสติ ผมก็ขอให้ท่านที่มาช่วยและทำให้ตรงนี้สะอาดสวยงาม ประสบความสำเร็จในการสอบแล้วกัน